ใครมา ใครมา
น้ำหมดแล้วเดี๋ยวไฟช็อต
ใครมาเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครมา เอาน้องเอิร์ธได้ลำไยมาฝากเบ๊ะเหรอ ได้ลำไยจากไหน พ่อเอามาเหรอ ไปแล้ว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  เริ่มแสดงแล้ว เอิร์ธไปเอามาจากไหนลำไย เล่นกันไกลได้มันมันเจาะตาได้ลูก ไม่เล่น ไม่ออกไป เข้ามาเลย มันมากินลำไยผีมะ ลำไยผู้ใดไอ้
เจ๊ของเราซื้อเนี้
นี่ ลำไยยังมีเหรอ ว้ายังสวยอยู่เลยทุกคนลำไย น้องเอิร์ธเอามาฝาก พี่ซับเอาลำไยมาฝาก
เออ
บ้าอย่างเกาะติ๊กเจษดา ใช่ไหม โอ้ย เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่จำจนบ่ได้ นี่พี่ซับเอาลำไยมาฝากทุกคน อ่าลำไยยังเอ้า ลำไยยังมีเหลืออยู่นะติ๊
วันนี้มันเก่งได้
มาแล้วแล้วเบ๊ะกินหมดแล้วนะ
เล่นมาเหรอก็แล้วเหรอ
คนเดียวเดียวแท้หม อาหารเที่ยงก่อนนะ กินน้ำเลย
แสดง
สินค้าใคร
กินเจียว สินค้าหญิงเจ็ด ไปใส่ละ
เดี๋ยววันนี้เหรอ
ผู้จัดการยังบอกมาเต้
พี่นนท์ต้องไปรับมั้ง
อ๋อ แอบถ่ายเด็กเล่นน้ำ
แม่หมายรักทายเอาเอาน้ำไปใส่ละไอ้ เอาน้ำไปใส่นะ
ไปส่งโอวัลตินบ่ ไปให้พี่นนท์บ่
คนน้ำกบไม้
ไปหดน้ำกกไม้ ไปหดน้ำกกไม้เอาน้ำเย็นพอได้ไปหดน้ำกกไม้กันเลย
อ๋อยกแล้ว ยกแล้วเดประกาศเลย
โอ้ยวิ่งเร็วท้า มาพี่เบ๊ไปแกะอันนี้ให้ดิ โอนตีนมาสิ
ว่าที่ท่านประธานมาตรวจงาน
โอ้ยสีฟ้า
อยู่ไหนอยู่นะอยู่กับเบ๊ะน่ะ อยู่กับเบ๊ะงานน่ะอวนตินสีฟ้าน่ะ อยู่ไหน ให้เบ๊ะชงให้ไหม
น้ำไม่ร้อนอย่าแรงเร็ว
มันจะแล่นล้มนะ อย่าแล่นเร็วนะ
ลื่นล้ม
มันจะแล่นล้มนะ เห็นไหมเห็นไหมเบ๊ะเบ๊ะพูดแต่มันไม่ฟังนะ
เอามาสิเร็ว
จะให้ใครชงให้ โอ้ยเบ๊ะเริ่มเวียนหัวแล้วนะ
จัดครับเจนี่คือ
เบ๊ะเริ่มเวียนหัวแล้วนะเอิร์ธ ออกมาเลย ไม่มีใครอยู่อ้าวคือเปิดพัดลมอยู่สาย
พี่นนท์
พี่นนท์มาแล้วเหรอ
พี่นนท์มานั่งบุตรการ
โอ้ เอิร์ธ เอิร์ธออกมาเลย มันเฮ็ดอย่าง
ดื้อเด้อ
หืม มามาอะไรมาคุยกับพี่นนท์เหรอพี่นนท์ทำอะไร ไม่ออกให้ไปรับเหรอพี่นนท์
บอกเพิ่นสิมา
โอ้เพนสิมากับหมู่ ทำอะไรเอิร์ธ
เอาไม่ได้
เดี๋ยวไปอองไปอองดุนะ โทน มีการดมอีกพอ
หอมไหม
โอ้
สีชมพูอะไรอันนี้สีแดง สีแดงไม่ใช่สีชมพู
หอมไหม หอมไหม
เช้าเลย มันหยาขึ้นมาแต่
เฮ้ยไปสั่งบัตรเนี่ยหืม เฮ้ยไปสั่งบัตรเนี่ยเอาเอานอนละนอนละพอ พอ เบเจนไปไหน เบเจนไปเก็บพริกบอกวันนี้น่ะ เบเจนมายัง เบเจนได้อะไรมา เบเจนไปหาอะไรวันนี้ เบเจนไม่ได้ไปซ่อน เบเจนไม่ได้ไปซ่อนลูกกบเหรอ เบเจนไม่ลงซ่อนลูกกบเหรอ
ไปรับพี่นัน
ไปรับพี่นัน พี่นันไปไหนมาทำไมต้องไปรับพี่นัน หืม พี่นันไปไหนทำไมต้องไปรับพี่นัน เก็บเลยเบ๊ไปแล้วนะ เบ๊ไปปะเอิร์ธแล้วนะ ไปแล้วนะ
ไปแล้วมาแม่
เบ๊ไปแล้วนะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเบ๊ไปแล้วนะเบ๊ไปนู่นแล้ว เบ๊ไปอยู่กับเบ๊งานแล้วนะ ไปกินลำไยปะแล้วนะ
ไหนมาสิ
ผู้พิมพ์อะไร
ลูกอมละเอิร์ธ
ที่ได้น้ำมันจะจ้อย ที่ได้น้ำมันจะจ้อยแล้วปุ่มพิมพ์ตลอด
ไหนลูกอม
เบิ่งนู่นหลานเจ้าเฮ็ดนะ
มาหาลงป้าเราพิมพ์
ลองนู่นหลานเจ้าเฮ็ดนะเบิ่งนะผม
อุ้ยดอก เสียดายน้ำมัน
เฮ็ดหยัง
ชีวิตเจ้าสิบ ดูกล้อง
เห็นไหมฮะนี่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 ไป
ตาทำ
mini heart ก่อนแล้ว mini heart ก่อน
นี่เนี่ยทำเหมือนเบ๊เนี่ยเบ๊ทำเป็นไหมเนี่ย
ป้าชงนมกินเองก็เป็นแล้วนะเอิร์ธนะเอิร์ธอยู่ปอไหนแล้วเนาะ
ปไหนแล้วอนุบาลไหนแล้ว
อนุบาลไหนแล้ว
เด็กชายอะไร เด็กชายอะไร คืออะไรเด็กชาย
น้ำไม่ได้
บรู้ดอกจักซื้อมาไหน บรู้ซื้อตัวเองดอกเอิร์ธทำไม่เก่ง
เด็กชายอะไร
บอก
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอก
ชื่อตินนะครบ
เอ้ยตินภพ
นามสกุลนามสกุลนามสกุล
ติตินภพนาม
เทศบาล
เกียรติวาย
เคนวายื
อ
เด็กชายอะไรนะคะ
ม
เด็กชายอะไรนะคะ
เขาไม่รู้หรอกชื่อเขาน่ะ
ไม่รู้
เขาไม่รู้
เด็กชายตินภพเคนวาเคนวาย เออ
มะพร้าว
ส้มโอ
เออส้มโอ เออ เบ๊ะรู้ไหมนะ
เอาเอาภาษาบ้านบึงเด๋เรียกอะไร
เอาขวด เอาขวดหนึ่งเอาขวดหนึ่งให้เอิร์ธขวดหนึ่งให้เบ๊ะขวดหนึ่ง ให้ให้พี่โดขวดหนึ่งให้เอิร์ธขวดหนึ่ง
ชมพูบ้าน
ครับหรือยัง
พี่นนท์
โอ้
เอามา
กินเลย
เอิร์ธกลับแล้วครับ อร่อยไหม bye bye ครับ วันนี้เอิร์ธมาทำไมครับ มาเล่นเอาอะไรมาให้เบ๊ะครับ ไหน
สูตรตรงนี้ จากของไฟเป็นของไฟ
เออกินของเบ๊ะมาแล้วผม bye bye ครับ bye bye ก่อนเร็วๆ bye bye กลับมา bye bye ก่อน อ่าเอา bye bye เองก็ได้ค่ะ bye bye นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ